ในกรณีของแพทองธารชินวัตร ที่ทีมนักกฎหมาย ของ รวมพลังแผ่นดินของเรา ที่นำโดยท่านชาญชัยอิสระเสนารักษ์ ท่านสมชายแสวงการทนาย นกเขาท่านอาจารย์เจตไปยื่นเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ทำไมต้องผ่านปปชครับ ก็เพราะผู้ร้อง ไม่ใช่ สมาชิกรัฐสภาครับ ผู้ร้องไม่ใช่เป็นสส ผู้ร้องไม่ใช่เป็นสว ท่านสมชายแสวงการก็เป็นอดีตสวไปแล้ว จึงต้องไปร้องผ่านปปชครับ นี่คือความแตกต่าง ทั้งๆที่เนื้อหาสาระกรณีที่เกิดขึ้น การร้องเรียน เฉกเช่นเดียวกันเลยครับ กรณีที่เกิดขึ้นกับนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนี่ เป็นการโยกงบ ปีหกแปดและปีหกเก้า ลงไปใช้ ในพื้นที่หาเสียงของตนเอง นี่คือต้นกำเนิด ส่วนกรณีของผู้ร้อง ซึ่งนำโดยท่านชาญชัยอิสระเสนารักษ์นี่ ก็ไปร้องในกรณีของการใช้เงิน งบประมาณแผ่นดิน ที่ตัวบทกฎหมายพี่น้องก็ทราบกันดีอยู่ ว่า เขาให้เอาไปใช้หนี้ ใช้ดอกที่เกิดจากหนี้เงินกู้ก็ไปผูกพัน เอาไปใช้เป็นการอย่างอื่น นี่เกิดขึ้นแล้ว ตัวเลข สามหมื่นห้าพัน ล้านนี่ พี่น้องครับ มันมีผลกระทบมาก และเมื่อใดที่ศาล พิพากษาออกมามีคำวินิจฉัยออกมาเนี่ย สะเทือนเลือนลั่นครับ มันต้องมีการใช้หนี้ บานตะไทยครับที่เกิดขึ้น ดังนั้นเราจึงเห็นว่าปปช เราพูดชัดเลยว่าดึงเรื่องครับ